ตอนเข้าเกมมันเท่จังแล้วจังหวะฉันจะพาเธอลอยอุ้ยหายไปเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรแรงว่ะ buff มังกร buff มังกรแตก2ทีแตกรูปสวยเนี่ยรูปสวยเนี่ยเรียบร้อยเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Valor Pass ซีซั่นใหม่นะครับที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในอีก 2 วันเท่านั้นนะครับผมซึ่งใน Valor Pass ซีซั่นใหม่นะครับจะมีสกินใหม่ของเพนโอเมนแล้วก็อีชานะครับซึ่งเราสามารถซื้อคัมภีร์ล่วงหน้าได้นะครับในราคาเพียงแค่549 คูปองเท่านั้นนะครับนี่กดซื้อตรงนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสกินอีชานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับดูแบบว่าฮาโลวีนหน่อยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสกินโอเมนนะครับผมก็จะเป็นชิ้นส่วนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้สกินมาแล้วนะครับและนี่เลยครับสกินที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับนั่นก็คือเพนนั่นเองนะครับเพราะผมรู้สึกว่า patch ใหม่เนี่ยเพนก็น่าจะเล่นสนุกนะครับกับ teamfight บ่อยๆหน้ามังกรสายฟ้าแบบนี้นะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะดูรีวิวสกินเพนใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ครั้งแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับผม เอาแล้วครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพนสกินใหม่แวมไพร์กระหายเลือดนั่นเองนะครับผมจังหวะนี้อุ้ยใครยิงอะไรมากันครับเนี่ยเจ็บจังเลยไม่ใช่นะครับทีมเรายิงมานะจังหวะนี้นะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ผมก็ติดแข่งนะครับก็ซ้อมเยอะนะครับแต่ว่าก็จะซ้อมเป็นตำแหน่ง roam นะเพราะว่าทีมผมไม่มีใครเล่น roam นะ <laughs> ผมก็ต้องมาเล่นนะครับส่วนใครที่ถามว่าทำไมนิกไม่ได้ลงนะครับเพราะว่านิก stream ขำๆนะครับก็เลยยังไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวนะครับก็เลยลงแข่งไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ผมก็ไม่ได้จับป่ามาสักพักหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเล่นป่าไหวหรือเปล่านะฮะณจุดนี้ เหมือนว่าป่าเขาจะขึ้นข้างบนนะครับเราก็เวทครับจังหวะนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับนะ ในตรงนี้มีเด็กต้าเหมือนเด็กต้าจะโลนะนั่นน่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะ เด็กต้าเขาไปไหนวะเฮ้ยจับไว้หน่อยได้ไหมโอ้โหโคตร speed เลยวะน่ะ <laughs> เอาว่าจับมาครับจังหวะนี้ตายไหม ทีเดียวอะทีเดียวอะเรียบร้อยครับผม Ultimate Oh my god แต่เหมือนกับว่าฟอเรนติโนจะมารำเราตรงนี้ต้องจัดซะหน่อยนะโอเคได้อยู่นะตรงนี้เราบวกได้อยู่นะเนี่ย โอ้โหแต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไม่กลับวะเนี่ยฟอเรนปัทโทจะฟาร์มต่อเฉยเลยนะครับ โอเคครับ ตอนแรกนี่ผมเดินมาแบบว่ากะแบบว่าเฮ้ยฟอเรน warp กลับบ้านหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะครับฟอเรนไม่กลับเฉยเลยฮะ จังหวะนี้ครับ น่ากินมากๆเลยอ่ะอิกกี้คนนี้เลือดน่าจะอร่อยนะเนี่ยน้องสาว บนหน่อยซับโทษทีครับเมื่อกี้ผม ลาก roam ไปฆ่าเลนล่างมานะ <laughs> ไม่รู้สิ patch นี้นะครับผมว่านะ carry อาจจะเล่นลำบากหน่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้ roam เขาจะเล่นเน้น เดินคู่ mage เดินคู่ป่ากันนะครับไม่ค่อยได้เดินคู่ carry เท่าไหร่นะครับ patch นี้นะโอเคครับตอนนี้เราได้ฟอเรนติโนมา1ตัวนะครับจากการเอาตูดกระแทกนะครับผมเรียก ulti ของเพนว่าเป็นการเอาตูดกระแทกนะ <laughs> แบบว่าบางทีแบบเราไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพนอ่ะเวลาเข้าแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องอยู่นานนะครับเข้าปุ๊บแล้วก็ ulti ออกมาเลยเนี่ยศัตรูแบบยังไม่ทันได้ stun เรานะครับแต่ถ้าเราอยู่นานเนี่ยอาจจะโดน stun แล้วออกมาไม่ได้นะครับสำหรับเพนนะตรงนี้ครับอิกกี้เลือดน้อยครับโอ้โหแต่ว่าอิกกี้ไม่ไหวว่าช็อตนี้มันต้องเอาว่ะมั่นไฟจัดจ้าต้องเอาแล้วอิกกี้เรียบร้อยครับได้มาแต่เราไม่รอดครับผมใจเย็นๆครับใจเย็นครับคนดูอย่าเพิ่งปิดคลิปผมนะผมรู้ว่าคนดูเนี่ยทำนิ้วทำมือจะปิดคลิปผมนะแต่ว่าผมขอโทษจากใจจริงนะที่ผมโยนไป1ช็อตนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะขอแก้ตัวนะครับคุณผู้ชม เด็กตา ulti ไปแล้วก็เรียบร้อยดีครับผม ulti หมด ulti หมดนะครับ โอเคฮะ จังหวะนี้ครับแวมไพร์ฮะกระหายเลือดจะจัดครับ <laughs> ผมทำแบบผมทำตาม skin ไงคนดูแบบว่าเฮ้ยเราเป็นแบบกระหายเลือดเราก็แบบเห็นอิกกี้เลือดน้อยแล้วแบบมันหมันนะครับมันหมั่นไส้นะครับนิ้วมันไปเองนะครับผมจังหวะนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับนี่ โอเค นิ้วผมเริ่ม timing กลับมาป่าได้แล้วนะ ตอนแรกแบบมาเล่นไม่ใช่มารีวิว skin นี้เนี่ยต้องเล่นป่าใช่ไหมผมก็แบบรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยชินนะเพิ่งเล่น roam มาอะไรอย่างงี้นะครับโอเคตอนนี้นิ้วผมเริ่มนิ่งละ เริ่มแบบ timing ป่าเริ่มมาแล้วครับณจุดๆนี้ฮะเขาเรียกว่าเล่นไปพัฒนาไปนะจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเอา dark อยู่อย่างนั้นเหรอแต่ว่าฉันอยู่คนเดียวฉันคงจะไม่ไหวนะฉันออกก่อนนะจ๊ะอุ้ยแล้วอีกไม่ใช่อิกกี้ชื่ออะไรวะตัวใหม่นะครับ ผมลืมแล้วมันคือลูกสาวผมแล้วเนี่ยอาญานะครับผม อาญาขี่คอฟอร์เรนเนี่ยผมว่าโหดนะ ถ้าเกิดว่าเอาอาญาไปขี่คอต้องจัดสักหน่อยละเอลสุ อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนอย่าดุมโดน โอเคครับ เรานี่ก็เก๋าจริงๆเลยนะกระหายเลือดอะไรขนาดนั้นล่ะเนี่ยเพนจังหวะนี้ครับมีหน้า1-1กับเอลสุฮะเฮ้ยแล้วเดี๋ยวแล้วเลนซ้ายเด็กต้ามันดันสูงจังเลยวะเฮ้ย โอ้โหป้อมแตกว่ะป้อมแตกหมดแล้วทีมเราโอเคครับ มีเพื่อนไปกันอยู่เดี๋ยวเราไปเล่นล่างแล้วกันเมื่อกี้เหมือนมีเอลสุนะ ล่าง3ว่ะโอ้โหเพื่อนโลครับ เอาว่ะยังไงดีครับณจุดนี้ หรือว่าเราจะโชว์เอาเพย์ 1-3 ไปเลยเฮ้ยตรงเนี้ยนาตาย่าต้องตันแล้วเพื่อนต้องตันแล้วเอาโมโมทาโร่โมโมทาโร่จบแล้วโมโมทาโร่ไม่ตันนะโอ้โหต้องเอาตู่กระแทกออกมาก่อนนะณจุดนี้เดี๋ยวเด็กต้าไม่เอาสิไม่เอาสิหูแรงจัดฟัน2ทีจะหมดหลอดเด็กต้าบวกอาญาว่ะเอาว่ะ เนี่ยครับถ้าใครจะเล่นสนใจเล่นอาญานะครับแนะนำให้คู่กับตัวที่แบบว่า โถมๆหน่อยแล้วแบบมี speed แล้วจะโหดอะไรพวกเนี้ยพวกบัตเตอร์ไฟอะไรเงี้ยครับโวขาดก็ดีนะฟอร์เรนก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะจังหวะนี้ครับผม จังหวะนี้ เราจะทำอย่างไรกันดีนะฟอร์เรนอยู่ไกลป้อมเกินไปนะฉันไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ สกอร์ทีมตอนนี้อยู่ที่9-7นะครับผม ก็ค่อนข้างสูสีนะครับเราไม่ได้นำอะไรเยอะแล้วเราก็ไม่ได้ตามอะไรนะครับจังหวะนี้ฟาร์มไปก่อนฮะนี่ผมชอบ skill 2ของ skin นี้นะมันแบบว่ามันเป็นเลือดๆนะครับเนี่ยครับ skill แบบมันสีแดงๆเลือดๆดีนะครับ แล้วผ้าคลุม skin นี้ก็สวยนะ ในรูปเขาเรียกว่าอะไรอะรูปตอนโหลดเกมอะครับ skin นี้อาจจะไม่เท่เท่าไหร่นะแต่ว่าแบบตอนเข้าเกมมันเท่จังนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับได้มา2ฮะจากการรวบอันสวยงามของนิกที่เล่นมีน่านะครับผม ตรงนี้ฮะข้างบน มีใครทำอะไรหรือเปล่าฉันมาตรวจเวรยามแถวนี้หน่อยสิเจอเด็กต้า1ตัวครับต้องใจเย็นนะครับเล่นกับเด็กต้าเนี่ย ใจเย็นนิดนึง ใจเย็นนิดนึง เรียบร้อยแล้วเลือดน้องอาญาเอาน้องอาญาติดแพ้เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นนะครับฟอร์เรนมานะครับ นี่แน่ฟอร์เรนเหรอเรียบร้อย triple kill ได้มาครับจังหวะนี้ ตรงด้านซ้ายนี่รู้สึกเหมือนทีมเรานี่จะโดนดันซ้ายตลอดเลยนะ <laughs> โอเคครับเพื่อนเปิดมังกรแสงอย่างนั้นเหรอได้เลยเดี๋ยวฉันมาช่วยเองนะโอ๊ย โดดอย่างกับบันจี้จัมป์ <laughs> ไอ้มังกรแสงนี่มันจะมี skill อะไรไม่รู้นะทุกคนมันจะทำให้เราลอยนะครับฉันจะพาเธอลอยอุ้ยหายไปเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรแรงว่ะ buff มังกร buff มังกรแสง2ทีแตก buff มังกรแสง2ทีแตกว่ะโคตรแรงฮะจังหวะเนี้ย คือ buff มังกรแสงมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตีศัตรูแล้วมันเหมือน Holy อะไรวะพลังแฝง Holy Thunder นะ เราตีเป็นแบบว่า 5% ของเลือดศัตรูนะแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราพลังเยอะๆนะครับ จังหวะนี้ลอง solo Dark เอ้ยไม่ใช่ Dark สิตัวนี้มัน8นาทีแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Infinite Slayer นะครับแล้วก็15นาทีเป็น God Slayer เนาะ ก็ชื่อจะเยอะไปไหนวะ <laughs> จำผิดๆถูกๆแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าผมเรียกว่างูดินล่าง2แล้วกันนะ ตอนผมซ้อมทีมผมชอบเรียกตัวนี้ว่างูดินว่ะมันจะได้ไม่งงนะเรียก Dark เนี่ยบางทีมันก็งงๆนะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นงูดินไปแล้วนะครับเรียกงูดินไปเลยดีกว่า งูดินล่าง1งูดินล่าง2นะ แล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่งูดินล่าง3นาที15จริงๆผมอยากให้ RV เนี่ย X กับGodzilla นะครับแล้วก็เอา Godzilla มาเป็นงูดินล่าง15นาทีนะมันน่าจะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับ แบบ Godzilla ตัวโตๆนะ ตัวโตๆเดินไปเลนกลางนะครับแล้วก็ทำลายบ้านเมืองนะครับอะไรประมาณนี้นะ น่าจะเฟี้ยวนะครับนะถ้า RV ฟังผมอยู่ก็รับไว้พิจารณาด้วยนะครับ ถ้าเป็น Godzilla เดินถล่มเลนกลางบัมบัมแบบ skill แบบชาร์จอะไรเงี้ย ครับจังหวะนี้เด็กตากดเฮ้ยรวบสวยเนี่ยรวบสวยเนี่ยเรียบร้อยสะบัด1สะบัดได้3ตัวว่ะจังหวะเนี้ยสะบัดทีเดียวครับสะบัดทีเดียวแตก3ครับจังหวะนี้ต้อง last shot หน่อยฮะ <laughs> เอา quad kill แล้วเหลือตัวเดียวครับผมอย่างนี้ต้อง mega mega ต้องมาครับผมนั่งรถไฟฟ้าไปเมกะบางนานะครับผม นั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีบางนานะครับแล้วต่อรถไปเมกะนะฮะจังหวะนี้ ครับมุกบ้าอะไรก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ฮะ เดี๋ยวเอา3ทางครับว่าจุดๆนี้ครับนี่มีหน้าบอกขอ3ทางขอ3ทางแบบหล่อเท่นะฮะ เรามีงูดินอยู่ด้านล่างนะครับณจุดๆนี้ ฟาร์มไปก่อนฮะ นี่ skin ใหม่สุดหล่อเท่นะ แวมไพร์กระหายเลือด นะครับเฮ้ย จังหวะนี้ มีคนเดินมา โอ้ my god จะเอาใครดีระหว่างเด็กต้ากับด้านซ้ายเด็กต้าก่อนเลยละกันนะเรียบร้อยไม่ต้อง ulti อะไรทั้งนั้นนะฮะ วันนี้รอมีหน้ารวบสวยๆครับแล้วรวบจังหวะนี้ก็เดินดีครับผมเดินเอาโอ้โหเอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้ครับผมแล้วฟอร์เรนอยู่ข้างล่างฟอร์เรนตายครับอย่างนี้ต้องคาบ่อเกมมิ่งครับคาบ่อเกมมิ่งแล้วกดแข่งไปหนึ่งทีแบบหล่อเท่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับบอมยิง 8,000 นะจังหวะนี้ครับทีมวัดหนัง e-sport นะครับยังเหลือผู้เล่นอยู่อีก2คนนะฮะแล้วเขาจะตีบ้านหรือเปล่าครับเหมือนลาวิวจะได้สติแล้วนะครับมาตีบ้านนะครับจังหวะนี้วัดหนังอีสปอร์ตกำลังจะได้แชมป์ครับและยิงไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้เป็นลิงเอ้ยเป็นวัดหนังอีสปอร์ตนะครับ คว้าแชมป์ถ้วยนี้ไปได้นะครับ Victory และเป็นเพนนะครับที่ได้ pentakill ไปและขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เพนคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 47.7% ต้อนรับ skin ใหม่แบบหล่อเท่เลยนะครับ
โอเคก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้สกอร์ที่ kill 23 ตาย2 assist 2 MVP 14.5 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ครั้งแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ